สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ต้นไม้อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ต้นไม้ก็จะมาแนะนำวิธีตัดเสียงรบกวนจากคลิปวิดีโอของเรานะคะ แอปที่พี่ต้นไม้จะแนะนำวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะแอป CapCut เป็นแอปใหม่ที่พี่ต้นไม้ลองใช้ดูนะคะ ปกติแล้วพี่ต้นไม้จะใช้แอป KineMaster แล้วก็มีเมื่อวานกับวันนี้จะเริ่มใช้แอป CapCut นะคะ ก็จะมาแนะนำวิธีตัดเสียงรบกวนจากคลิปของเราเวลาเราออกไปถ่ายข้างนอกอาจจะมีเสียงคนพูดหรือเสียงรถหรือเสียงอะไรนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาที่แอป CapCut เลยนะคะ ถ้าใครยังไม่ดาวน์โหลดแอป CapCut เราก็ จัดการดาวน์โหลดเลยนะคะแอป CapCut จะสัญลักษณ์สีดำตัวนี้นะคะ เรากดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะมาหน้านี้นะคะ ให้เราไปตรงที่คำว่า ตัวบวกนะคะ โปรเจกต์ใหม่กดเข้าไปเลยปึ้ง แล้วเราก็เลือก วิดีโอว่าเราจะเอาอันไหนนะคะ อันนี้พี่ต้นไม้จะ เลือกอันนี้ก็แล้วกันนะคะ เห็นไหม
สวัสดีวันศุกร์นะคะ หลังเลิกงานพี่ต้นไม้ก็จะมาเดินช้อปปิ้งนะคะ
เรากดเพิ่มเลยนะคะ
ร้านที่ชอบซื้อเสื้อ
ก็จะมาหน้านี้นะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ พี่ต้นไม้จะกดให้ดูก่อนที่เราจะตัดเสียงรบกวนนะคะ จะมี
สวัสดีวันศุกร์นะคะ หลังเลิกงานพี่ต้นไม้ก็จะมาเดินช้อปปิ้งนะคะ ร้านที่ชอบซื้อเสื้อก็จะเป็นร้านป้อยนิงนะคะ
เสียงคนเยอะแยะเลย
แล้วก็ ชอบเดินในเมือง
เห็นไหม
วันศุกร์ ให้ดูบรรยากาศในเมืองนะคะ เมืองร้อยลิงเงินประเทศเยอรมนีนะคะพี่ต้นไม้อยู่ที่ เยอรมนีนะคะเพื่อนๆบรรยากาศหลังเลิกงาน
เสียงรบกวนเยอะเลยใช่ไหม
วันนี้มันก็แดด
โอเค พี่ต้นไม้จะทำให้ดูนะคะ เราจะเอาเสียงรบกวนออกนะคะ ให้เราเอามือจิ้มไปตรงที่วิดีโอเลยนะคะ ช้าๆชัดๆนะคะ ให้เรามาดูแถบข้างล่างนะคะ มันจะมี ตัวเล่นเยอะแยะมากมายเลยให้เราเลื่อนหานะคะ เพื่อนๆจะเห็นไหมคะคำว่าลดเสียงรบกวนนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ สัญลักษณ์ของเขาเนี่ย ติ๊กเข้าไปเลย แล้วเราก็มาติ๊กตรงกลมๆนี่นะคะ ติ๊ก
เลิกงานพี่ต้นไม้ก็จะมาเดินช้อปปิ้งนะคะ
เห็นไหม ทำให้ดูอีกรอบนะคะ ลดเสียงรบกวน ติ๊ก ติ๊ก
นะคะ ร้านที่ชอบซื้อเสื้อก็จะเป็นร้านป้อยนิงนะคะแล้วก็ ชอบเดินในเมือง
เห็นไหมคะ
วันศุกร์
เสียงรบกวนก็จะหายไป
ดูบรรยากาศในเมืองนะคะเมืองร้อยลิงเงินประเทศเยอรมนีนะคะพี่ต้นไม้อยู่ที่
ง่ายๆง่ายๆเลยนะคะง่ายๆเลยนะคะ
เยอรมนีนะคะเพื่อนๆบรรยากาศหลังเลิกงาน วันนี้มันก็แดดร้อนมากเลย
ง่ายไหมคะ โอเคขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ หลังจากที่กดเสียงรบกวนแล้วมันก็ไม่มีเสียงรบกวนนะคะ
สวัสดีวันศุกร์นะคะหลังเลิกงานพี่ต้นไม้ก็จะมาเดินช้อปปิ้งนะคะ
เห็นไหมคะ
ร้านที่ชอบซื้อเสื้อก็
แค่นี้นะคะแค่นี้นะคะพี่ต้นไม้หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะขอบคุณทุกท่านที่มารับชมค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ